เขามันเปิดของแต่งมาให้นะ เครื่องประดับ กล่อง PREMIUM ที่เรารอคอยกลับมาแล้ว รอบนี้ปืนที่เข้ามาเป็น เอ ดับเบิลยู เนาะ เอฟเฟกต์ก็สวยดี รูปร่าง อันนี้ไม่รู้สึกว่ามันมันยังแบบไม่มีความอลังการใดๆ ไม่เหมือน skin ใหม่ๆเนาะ แต่ว่าก็เก๋ดี ถ้าเกิดใครชอบสีเหลืองอะคิวฟิดคิวฟิดเด่น สีเหลืองถ้าอยู่บน map มันเด่น มีท่าคิดบัญชีรูปลักษณ์สูงสุด อันนี้คือรูปลักษณ์สูงสุดแล้วอะดูดี แล้วก็มี loot box แต่ว่าสิ่งที่มันน่ารักมากๆในนี้คือ น้องคนนี้โคตรน่ารักอะจริงๆนะน้องน่ารักมาก skin เอ ดับเราก็มีแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมันมีการันตีไง มันก็เลยน่าเปิด แล้วก็สิ่งของในนี้อะมันน่ารักอะแต่ว่าเป็นคิดว่าวันเนี้ยเรายากยากที่จะได้ เป็นอยากเปิดแค่การันตีเลยนะ วันนี้เป็นจะไม่บานปลายเพราะเป็นรู้ว่ากล่องนี้มันเกลือมาก แต่จริงๆมันก็แล้วแต่ดวงนะ บางคนเปิดนิดเดียวก็ได้เนาะอยากได้ชุดอะไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่า ไปลองดู การันตีมันเท่าไหร่อ่ะ ขอดูหน่อยอ่ะ อ๋อนี่ไง ร้อยยี่สิบ กล่องเหมือนเดิมนะคะ การันตี ได้ เอ ดับ ใครที่ยังไม่ได้มี skin เอ ดับ อ่ะ เบนแนะนำให้เปิดนะ เพราะว่ามันเป็นกล่องบัตรฟรีเนาะ ถ้าเกิดใครสะสมบัตรไว้เยอะๆอะนะ ถ้ามีบัตรฟรีถึง ร้อยยี่สิบอะแนะนำให้เปิด ร้อยยี่สิบ เท่านั้น ห้ามบานปลายนะเบน แกห้ามบานปลาย เริ่มกันเลย สิบกล่องแรก ปกติมันก็จะแบบมีหมุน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 เนาะ โอ้โห มันไม่มีการันตี อ๋อ มันไม่มีการันตีแล้วอะทุกคน มันไม่มีการันตีของชมพูแล้ว แต่มันเป็นการันตีอันนี้แทน เอ้ย หรือว่ามันเป็นแบบนี้มานานแล้วอะเอออาจจะเป็นแบบนี้มานานแล้วเราแบบว่าไม่ค่อยได้เปิดกล่องนี้มั้ง ไป ทุกคนเป็นแบบนี้ปะ <laughs> ทุกคนเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะทำไมมันเงียบกริบ แปลกๆเฮ้ย มันไม่หมุนเลย ดูดิ มันไม่หมุนสักอันเลยทุกคน สามสิบกล่องผ่านไปไม่หมุนสักอัน หนูทำไงดีอะอยากได้อันเนี้ย ไป ขอของอย่างอื่นออกบ้างได้ไหม ชุดเธอ อู้ พี่ว่าเราควรเปิดต่อปะ โอ้โหพี่ พี่ดู ห้าสิบกล่องก็คือไม่มีอะไรออกเลยเว้ย กล่อง PREMIUM มันมาถึงขั้นนี้ได้ยังไง เมื่อก่อนมันยังมีการันตีไง ไอ้ตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันยังมีการันตีที่แบบกล่องของชมพูออก เออ แต่ตอนนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ ฉันเอาบัตรมาเผาเล่นหรือเปล่า มี ลองกดข้ามสักทีไหม แบบข้ามมาเนี่ย หนึ่งสองสาม มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะ เราจะต้องมีจังหวะ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก สี่ห้าหกจิ้งจกควักไส้แอมเจอรี่จักรจี้หัวใจ ตกบันไดไม่มาตัวนี้ ว้าว ขอบคุณมาก ก็อย่างน้อยก็ยังออกอ่ะ เอานี่ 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 ผมก็ได้นะ ไม่ให้ชื่อก็ผมก็ได้ ได้ไหม นี่มันเก้าสิบกล่องนะพี่ทุกคน มัน มันเก้าสิบกล่องนะ มันไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ สมมุติว่าถ้าเกิดใช้ ยู ซี เปิดคือมันเยอะแล้วนะ มันจะยากขนาดไหนเชียว อะไรก็ได้ ไม่เอาของแต่ง เขาดูมันเปิดของแต่งมาให้เลย เครื่องประดับ เฮ้ย มันมีกล่องไหนไหม มันมีกล่องไหนสักกล่องไหมที่ ไม่เอาเครื่องประดับใส่มา เฮ้ย ร้อยกล่องแล้วอะ ทุกคนเป็นพูดเลยนะ กับกล่องนี้ ถ้าเบนเปิดถึงการันตีเอดับแล้วเบนจะไม่เปิดต่อนะคะ เบนจะพักและ เบนรู้สึกว่ามัน มันไม่คุ้มค่ากับการเปิดเลยอะ มันของมันออกยากอะ เอดับมา มาก่อนการันตีได้ไหมอะ ทีนึงอะ ผมไม่มีอะไรเลยเงียบกริบ เออ <laughs> อันนี้การันตีแหละ มันจะออกอะไรให้อีกไหมนอกจากนั้น เปิดมา ทำไมเรากลุ่มขมับเอ้ยขมับก่อนนะ มันออกให้แค่การันตี กุมขมับก่อนเลย รู้ชะตากรรม รู้ชะตากรรมไง โอ้ทำไมอ่ะ ส่งไป แล้วมาเปิดตรงนี้ต่อ ทำไมต้องเอาของแต่งใส่ไว้ในนี้ด้วย เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นปืนอื่นที่เราคิดว่าเราได้ใช้จริงๆ เราอาจจะรู้สึกว่าเออการมีของแต่งมันดีนะ แต่ปืนนี้เป็นแน่แบบ มั่นใจแน่นอนว่าเบนไม่ได้ใช้แน่นอน มันก็เลยไม่อยากได้ของแต่งอ่ะสองกล่องนี้หนูขออย่างอื่นนะคะ จะเป็นระเบิดก็ได้ หรือว่าจะเป็น skin นี้ก็ได้ หรือเอดับก็ได้ออกมาซ้ำให้หนูที ต้องไหว้แล้วเหรอจังหวะนี้คือต้องไหว้แล้วเหรอ เอาอันนี้ เปิดได้แค่สองทีนะคะ หนูขอหนูขอเหอะ หนูจะได้ดีใจ อยากได้ฉากดีใจอะ โอ้โหไม่อยากได้ของแต่งเป็นไงล่ะ <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ หนูอยากได้ของแต่งมากเลยค่ะ ช่วย drop ของแต่งมาให้หนูเยอะๆเลยนะ เปี้ยง โอ้โห นี่ไง น่าจะพูดแบบนี้ตั้งแต่แรก แต่มันก็ <laughs> ไม่ได้ใช้อยู่ดีอะระเบิดอะ แนะนำเลยสำหรับกล่องนี้ถ้าเกิดใครจะเปิดให้เปิดแค่การันตีนะคะ อย่างน้อยบัตรฟรีที่เราสะสมมามันก็ทำให้เราได้แบบ skin ปืน up มาหนึ่งอันอะอืม แต่กล่องนี้คุ้มไหม ก็ดูกันเอาเองนะคะ